กันคลิปที่ 2 เลยนะคะ มาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ในการที่มาเบิงมาเว้ามาฟังกันเนาะค่ะ ในหัวข้อของเมียฝรั่งแล้วก็ชีวิตคู่ การใช้ชีวิตที่นี่มันไม่ใช่ยากนะคะ และก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะ แต่เมื่อเราพิจารณาดีๆว่าเรามาทำอะไรที่นี่ หรือว่าเรามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนพอไหมนะคะ เราจะได้คำตอบที่แน่นอนกว่าเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ตามนะคะ วันนี้ยังอยู่กับพี่ตั๊กอยู่นะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าอะไรที่มันไม่สุภาพแล้วก็ยังอยู่ในเสื้อผ้าชุดเดิมอยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามาแล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ อยู่อย่างนี้เลย อยากจะให้เนื้อหาในคลิปนะคะมันตอบโจทย์ทุกๆคนได้ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตนะคะของใครคนหนึ่งอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสว่างและก็เพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
เดี๋ยวจะถามต่อไปเนาะหลังจากที่เรารู้สึกอึดอัดแล้ว เรามาอยู่กับแม่ด้วยหลาย ๆ เรื่องที่พี่เจอกดดันบ้างอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วพี่ใช้ชีวิตต่อไปยังไง
เออพอหลัง2 อาทิตย์ ก็เริ่มคิดได้ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
อืม
มัวแต่นั่งเศร้าทุกวัน เดี๋ยวหน้าไม่สวย <laughs> หุ่นสวยแต่หน้าไม่สวย
<chuckles>
พี่ก็เริ่มลงมาคุยข้างล่าง
อืม
พี่ก็เริ่มปรับตัวคิดในใจว่ายังไงเราคงไม่ได้กลับแล้ว
อืม
<laughs> ยังไงอาจจะปีหน้า
อืม
ก็เลยลงมาก็เริ่มไปโรงเรียน เรียนภาษาอย่างแรก
อืม
เพราะภาษาอังกฤษไปได้แต่ว่าที่นี่เราต้องใช้ภาษาเบลเยียมนะน้องมุ้ยก็รู้
อืม
มันก็คล้ายๆกันแต่มันก็ยังคนละภาษาอยู่ดี
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มไปโรงเรียน แต่ว่าก่อนเล่าให้ฟังว่าพี่มาอยู่กับแม่แม่พี่เป็นร้านไทยคาเฟ่
อืม
คือเป็นคาเฟ่เขาจะคาเฟ่ที่นี่ดื่มได้แล้วก็กินได้ด้วย แต่ส่วนมากก็จะมีแขกมาดื่ม
เหมือนคล้ายๆกับ snack อย่างเงี้ยไทย snack ใช่ไหม
ไทย snack คือมันไม่จำเป็นต้องกินแต่เป็นร้านอาหารอย่างเดียว
อืม
คือมีคนมาดื่มเยอะแยะ แล้วร้านพี่ก็จะเป็นแบบว่าคนที่เป็นฝรั่งที่เขาเคยไปเมืองไทยมาแล้ว
อืม
หรือเขาอยากไปเมืองไทยก็มีหรืออยากได้ผู้หญิงไทยก็มี
อืม
แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะเดี๋ยวจะคิดไปอีกอย่างหนึ่งนะคือเขาอยากหาคู่ครองจริง
อืม
ๆ ไม่ได้หาผู้หญิงแบบนะเข้าใจกันนะ
อืม อืม
เสร็จพี่ก็เริ่มไปโรงเรียนเริ่มช่วยแม่ข้างล่าง เพราะว่าคิดยังไงก็ยังไงแม่ก็ช่วยเรามาตั้งนานก็เลยตกลงใจ เปลี่ยนความคิดตัวเองว่าเออ17แล้วเนาะจะมานั่งร้องไห้อยู่ทุกวันมันก็ไม่ใช่เด็กแล้ว
อืม
ก็เลยลงมาช่วยแม่เริ่มทำในคาเฟ่เป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
อืม
เด็กเสิร์ฟเนาะก็รู้จักคนเยอะแยะ
อา ถ้าลงมาช่วยแม่อย่างงั้นเดี๋ยวในกรณีที่อยู่เบลเยียมเราต้องมีใบแบบว่าอะไรไหมเกี่ยวกับงาน
ที่ถ้าเราเป็นลูกของแม่เนี่ยไม่มีนะ
อืม
ตอนนั้นนะกฎหมายตอนนั้นมันไม่เคร่งครัดเหมือนตอนนี้
มันไม่ได้เข้มใช่ไหม
เออแต่ตอนนี้ก็เคร่งครัดแต่ว่าถ้าเราเป็นลูกอยู่ที่เดียวกัน
อืม
ช่วยกันได้
อาโอเค
เฉพาะสำคัญอันนี้สำคัญนะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นแม่คนอื่นเอาลูกมาแต่ว่าสมมุติแม่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนะเป็นร้านอาหารเป็นลูกจ้างเขา
อืมค่ะ ค่ะ
จะเอาลูกไปช่วยนะไม่ได้นะ อันนี้อย่าคิดผิดนะเดี๋ยวจะหาว่านอกจากว่าแม่ตัวเองแม่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
อืม
หรือแฟนเป็นเจ้าของถึงแฟนเป็นเจ้าของ
ก็คือ Family Business ได้
ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันถ้าเป็นแฟนเป็นเจ้าของร้านแล้วแม่มาช่วยลูกไม่มีสิทธิ์ช่วยนะต้องลงกระดาษนะ
อืม อืม อาโอเค
อันนี้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าเข้าใจผิดพี่นี่มาเพราะว่าเป็นลูกแม่โดยตรงๆเพราะชื่อเป็นแม่พี่เป็นเจ้าของร้าน
นี่มันสำคัญด้วยไง
ใช่ แม่พี่เป็นเจ้าของร้านเองพี่เลยช่วยได้คือไม่จำเป็นต้องลงกระดาษเลยช่วงนั้นมันไม่จำเป็นทุกอย่างนะตอนนี้จำเป็นลงกระดาษแต่ว่าคือต้องตรวจว่าเป็นชื่อพ่อชื่อแม่แล้วอยู่ที่เดียวกัน
อืม อะฮะ
ถ้าสมมุติตอนนั้นคือเดี๋ยวเล่าต่อไปว่าตอนที่พี่ออกไปอยู่กับแฟน
ค่ะ
พี่ก็ช่วยแม่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าชื่อที่อยู่อยู่กับบ้านแฟนแล้ว
อืม
ถ้าตอนนั้น
เราแยกไปแล้ว
ใช่เราแยกไปแล้วเราไม่สามารถช่วยได้คือช่วยได้แต่ต้องไปหากระดาษที่อำเภอว่าเราเป็นลูกแม่อยู่
อือฮึ
แต่เราช่วยแม่ได้
อืม
คือแม่ก็ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินเดือนเราแต่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับ เฟวิลเออหมายความว่าช่วยโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม ค่าตอบแทน
เหมือน ค่าตอบแทนเออเหมือนว่าเรามาช่วยแม่เหมือนว่าเราไปมากินข้าวบ้านแม่เราก็ช่วยแม่เฉยๆอย่างเงี้ย
อา
ถ้าแยกกันอยู่แล้วนะ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยฉันมาที่นี่มาช่วยพ่อแม่ทำงานได้ตลอด
อา นี่มันข้อดีมากๆเลยพี่ตั๊กสำหรับ
อืม
มันเป็นความรู้ด้วยนะเกี่ยวกับคนที่เอาลูกมาแล้วแล้วหวังพึ่งพาลูกแต่ว่ามีลูกลูกไปอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ยหรือว่าแต่งงานไปอยู่กับคนอื่น
ใช่ อืม
แล้วก็เข้ามาช่วยงานพ่อแม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยในกรณีเนี้ยเราก็สามารถ บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าห้ามทำ
ห้ามทำคือ
อืม
ไม่ได้ห้ามทำทำได้แต่ต้องมีกระดาษเหมือนคนทำงานถูกต้อง
แต่นั่นคือต้องออกกระดาษไงเราต้องทำงานเขาเรียกว่า
ทุกอย่างเออใช่
paper work ใช่ไหม
ใช่เหมือนแม่เป็นเจ้านายเรา
อาโอเค
แล้วเราเป็นลูกจ้างคือไม่ใช่แม่ลูกเรานะถ้าเราอยู่คนละที่อยู่นะ
อะฮะ
ถึงตอนนี้ถ้าอยู่ที่อยู่เดียวกันก็ต้องมีกระดาษมา
อืม
ชดเชยหรือมาให้เขาดูว่าเราเป็น
มันก็ต้องมี
ครอบครัวเดียวกันเราก็ต้องใช้นามสกุลเดียวกันด้วยนะ
อืม
สมมติแต่งไปแล้วแต่ยังอยู่บ้านแม่อยู่ก็ยังมีนะ
อ่าช่วงไหนมันมาสำคัญมากๆเลยอะพี่แล้วช่วงที่เวลาที่พี่มาอยู่ข้างนอกหรือว่ายังไงตอนเนี้ย
พอเริ่มมาเรียนหนังสือพี่เริ่มเสิร์ฟ
อืม
ก็เริ่มรู้จักคนเยอะ
อืม
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา
อืม
หาแม่พี่เพราะเขาได้ยินข่าวที่หนึ่งว่าเออที่นี่เป็นร้านไทยเขาอยากได้ผู้หญิงไทย
อืม
แต่เขาเขียนภาษาอังกฤษคือเขาเรียนทุกอย่างเขาสนใจทุกอย่างคือเขาตั้งใจจะหาผู้หญิงไทยโดยเฉพาะไม่ได้หาแบบว่าคือตั้งใจจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยคือเขาก็มาถามพี่ให้ช่วยแปลพี่ก็เป็นคนแปลจดหมายให้
อืม อืม
เรื่องก็เริ่มมาจากการแปลจดหมาย
อืม อืม
ให้ผู้ชายคนนี้แต่เขาก็เป็นเหมือนลูกค้าในร้านเฉยๆมาดื่มเขาก็มาทุกวัน
อืม อืม
พี่ตอนแรกเขาให้แม่พี่แปลให้แม่พี่หาผู้หญิงให้
อืม อืม
เขาก็ได้ผู้หญิงนะเขาก็กำลังจะไปหาผู้หญิงแต่นี้พี่อะเป็นคนแปลจดหมายให้ผู้หญิง ส่งให้เขาเป็นคนแปลพี่น่ะเป็นคนสื่อตลอด
อืม
แล้วก็พี่ทำให้เขาคนเดียวก็มีสองคนนะแต่ว่าคนนี้คือจะมาบ่อยคนนี้เขาจริงจังผู้หญิงไทยคนนี้มาก
อืม
พี่ก็รู้จักผู้หญิงไทยคนนี้เขาเป็นเพื่อนของแม่พี่อยู่
อืม
ทำงานที่ร้านอาหารไทยที่เมืองไทยพี่คนติดต่อให้เขาเสร็จ เขาก็ไปเมืองไทย เขาก็ไปคุยไปติดต่อแต่เขากลับมาคือเขาไม่ได้ผู้หญิงไทย เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงไทยไม่ได้จริงจังกับเขา เพราะตอนที่แม่ติดต่อให้ผู้หญิงคนนี้เขาก็มี ผู้ชายคนอื่นอยู่ อีกอย่างหนึ่งข้อคิดเวลาเราจะคบใครก็ต้องคิดเหมือนกันเพราะผู้ชายคนนี้มันก็จริงจังจริงใจแต่มันก็มีผู้ชายบางคนที่คบซ้อนอย่างที่ผู้หญิงไทยคนนี้เขาทำ
อืม อืม
คือเขาคบกับเพื่อนผู้ชาย
กรณีคบซ้อน
คบซ้อนคือเขาจะเขียนจดหมายหาคนนี้แต่พี่ไม่รู้พี่สาบานนะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนมานี่เขาเขียนจนพี่แปลให้ทุกอย่างทุกอย่างบางทีผู้หญิงถ้าเกิดผู้หญิงเขาเขียนมาแบบที่ว่าช่วยแปลให้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่จะแปลแบบตรงๆเลยพี่จะอ่านแบบทุกอย่างคือไม่โกหกเขา
อา เออ อืม
คือเพราะเราเป็นคนแปลมันน่าเกลียดตรงที่ว่าถ้าเราไปโกหกถ้าผู้หญิงเขียนมาว่าไม่ชอบเขาแล้วจะช่วยหลอกเอาเงินอะไรเงี้ยพี่จะไม่ทำแต่ดูแล้วตอนนั้นผู้หญิงนั้นเขาก็จริงใจคือเขาเขียนจดหมายหาผู้ชายคนนี้แต่ตอนนั้นเขาคบกับผู้ชายคนอื่นด้วย ส่วนผู้ชายคนนี้เขาก็กลับไปเมืองไทยเสร็จเขาก็มาเล่าให้ฟังคือเขาไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้แต่เขาก็เสียใจคือเขาเขียนจดหมายนี้แบบว่า จีบผู้หญิงโดยตรง เหมือนคนไทยจีบคนไทยนั่นแหละ คือฝรั่งเนี่ยแบบว่ามีฝรั่งหลายคนที่จริงใจก็มีแต่มีฝรั่งหลายคนที่ไม่จริงใจก็มีคือต้องระวังด้วยนะบางที ถึงได้ว่าถ้าบางคนอยู่เมืองไทยแล้วอยากมาได้รับจดหมายจากผู้ชายเนี่ย ต้องคิดดีๆก่อนจดหมายคือเป็นแค่ลายมือ
อืม อะฮะ
เราไม่สามารถอ่านได้ว่าผู้ชายเขาคิดยังไงพี่เป็นคนแปล
ใช่
อยู่ตรงนี้พี่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงไทยคิดยังไงเพราะผู้หญิงไทยเขียนมาถูกไหมพี่ก็เลยเป็นคนแปลจดหมาย
อืม อืม อืม
เราตกลงว่าผู้ชายคนนี้มาชอบพี่แทน
อ้าว <laughs> พลิกพลิกล็อกแล้วพลิกล็อกแล้ว <laughs> เออ
เรื่องกันมา ใช่ เขามาชอบพี่แทนแต่พี่ยังไม่รู้ตัวเพราะพี่ยังเป็นเด็ก18 19เองพี่แค่ชอบแปลจดหมายได้ตังค์เด้เขาจ่ายตังค์พี่ก็เอาเลยใช่ไหมตอนนั้นนึกในใจว่าเก็บตังค์ได้เมื่อไหร่ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยความคิดที่แย่มาก
อืม อืม อืม
พี่ก็ชวนเขามาแอบชอบพี่ทีหลังเขาก็เริ่มคบพี่ก็เริ่มคบกันแต่อุปสรรคพี่แค่เล่าแค่อย่างเดียวว่า
อืม อืม
แม่พี่ไม่ชอบ เพราะว่าเป็นความคิดที่ว่าอันนี้เรื่องมัน20 กว่าปีแล้วนะคือเล่าให้ฟังเฉยๆว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่า
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรบ้านเรา หัวโบราณนะ
อื
คือเราเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ม อืม
ลูกค้ามาในร้านมาแอบชอบลูกสาว
ลูกค้าแล้วก็พฤติกรรมของคนในร้าน
เออลูกสาว อ่าลูกสาวกับลูกค้าไม่ได้มันเหมือนบ้านเราเมืองไทยเมื่อก่อนก็เป็นถ้าเป็นแบบว่าเรามีร้านอาหารแล้วพี่เป็นลูกน้องอยู่
อ่า เออ คุณต้องให้เกียรติลูกค้า
เออแล้วลูกค้ามาชอบลูกน้องไม่ได้แต่นี้เป็นลูกสาวแทน
ทำนองนี้อา เออ
แม่พี่ก็รู้สึกเสียใจ
อา
แล้วเขามีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่รวยพอ
อา
ไม่สามารถคือเลี้ยงเราได้แต่เหมือนว่าความรู้สึกแม่ไม่อยากให้พี่ไปลำบาก
อื
อันนี้เป็นความคิดของแม่
ม
แต่มันก็ไม่ใช่ความคิดของเราตอนนั้นเรายังเด็ก18ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้รักเขานะ แต่พอเริ่มไปเราก็เริ่มเรียนรู้คือตอนนั้นจริงเริ่มเรียนรู้กันเฉยๆ
อืม
ยังไม่ได้รักเขาเลยพี่แอบชอบคนอื่นด้วยซ้ำ <laughs> ตอนนั้นเผลอชอบแต่พี่ไม่ได้คบสอน
ใจเราหวั่นไหวกับคนอื่นไปแล้วเออ
มีคนอื่นแล้วมีคนอื่นอยู่แล้วแต่ว่า
<chuckles>
คนนี้พอดีคนนั้นสูงไป
วาย
เรื่องแบบตอนนั้นถึงได้แบบว่าเห็นไหมความคิดตั้งแต่ ก่อนขึ้นเครื่องบินจนมาอยู่กับแม่จนมาเรื่องคู่ครองก็ยังมี
อา
คือไม่แน่ใจสักเรื่อง
แบบ โลเลอยู่
โลเลตอนนั้นเป็นคนที่โลเลมาก
อา ก็ถ้า17ปีมันยังไม่ถึงไหนเลยอะ
จริงๆ 18 แล้ว
เรายัง ถ้า18ก็ยังไม่บรรลุทีอะเอาตรงๆนะ
เพิ่งจบจากโรงเรียนมาเขาเรียกอะไรอะเหมือนกบนอกกะลาไม่ใช่ว่ะกบในกะลา
<chuckles> กบนอกกะลา
<laughs> กบกำลังออกมาใหม่คือเพิ่งเดินเหมือนเพิ่งเดินออก
<laughs> เป็นศัพท์ใหม่ด้วย <chuckles>
ใช่เพิ่งเดินออกมาใหม่ๆเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราไม่มีเพื่อนพี่ไม่มีมู่อย่างนี้ตอนนั้นไม่มีใครเลยตอนนั้น23ปียังไม่มีผู้พี่คิดว่ายังไม่คนไทยรุ่นพี่ยังไม่เยอะ
อา อืม อา
ตอนนั้นเด็กมากตอนนั้นเพิ่งมาเด็กพี่ยังมีแค่พี่ชายคนเดียวคุยกันไม่รู้เรื่องต่างหากผู้ชาย
ผู้ชายกับผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่กินเส้นสักเท่าไร
กับผู้หญิง แล้วเขาก็เลแบบ เออมันก็แบบแล้วมันก็เริ่มแบบทะเลถลายมันไม่สนใจเรา
อืม
แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนที่นั้นแม่พี่ก็ไม่ชอบแล้วพอดีก่อนพี่ลืมข้ามไปนึงก่อนที่เขาจะมาสนิทกับพี่เขาสนิทกับพี่ชายพี่ก่อน
อา
คือพี่ชายคิดว่าเขาสนิทเขาจริงๆเขาอะแค่คุยกับทุกคนตอนนั้นนะเขาก็คุยกับพี่คุยทุกคนแต่พี่ชายพี่ไปติดเขาเอง
อ๋อ
อิจฉากัน เริ่มขึ้น
<laughs>
ผู้ชายก็เริ่มอิจฉาหาว่าแฟนพี่มากับพี่ไม่ยอมไปหามันเอาถ้าให้พูดจริงๆก็เหมือนว่านี่ผู้หญิงกับผู้ชายเขาก็ต้องมาหาผู้หญิงแต่พี่สาบานให้ตายว่าพี่ไม่เคยอิจฉาเวลาพี่ไปไหน
เออ เออ อือฮึ
พี่ก็จะชวนพี่ชายพี่ไปด้วยตลอด แต่พี่ชายพี่จะแบบว่า ไม่อยากไปแล้วช่วงหลังๆคืออิจฉามากเพราะพี่ชายพี่อายุ20พี่17ยังเด็กอยู่เลย
อา
มันก็จะอิจฉา แบบว่า เหมือนว่าถ้าไปไหนกับพี่มันไม่อยากไปด้วยเขาก็จะพูดเหมือนว่าฉันไม่อยากเป็นคนมือที่สามอะไรเงี้ย
อ๋อไม่อยากจะเป็นมือที่3ในระหว่างกลาง <chuckles>
แต่ปากผู้ชายพี่นี่โอ้โหสุดยอดแบบ ทำให้ทะเลาะกับแม่พี่บ่อยๆเรื่องแฟนนี่เลย
อืม
ก็เลยตัดสินใจอย่างสุดท้ายก็เลยทะเลาะกันมากทะเลาะกันหนักมากจนแบบว่าพี่อยู่บ้านไม่ได้แล้วก็คือแบบเขาทำทุกเรื่องรวมทั้งแม่พี่กับพี่ชายรวมกันนั่นก็ว่าเหมือนเราสองคนรักกันไม่ได้คือให้เลือก
อืม
จะรักกันหรือว่าจะอยู่กับแม่ เห็นไหมมาครั้งที่สามอีกแล้วเห็นไหมต้องตัดสินใจอีกแล้วตัดสินใจขึ้นเครื่องบินตัดสินใจเลือกคู่ตัดสินใจแม่กับ
อืม ด้วยความที่เราเฉียบพลันด้วยกับ
ทุกที่อ่ะ
กับการโลเลในการใช้ชีวิต
ทุกสถานการณ์ที่พี่ผ่านมาจะต้องแบบว่า
อ่า
เฉียบพลันทันทีแล้วต้องเลือกให้ได้ หนึ่งหรือสองจบคือไม่มีสาม
เออ เออ
ทำให้พี่แบบ
มีแค่สอง step ในชีวิต
ใช่ไม่อยู่กับแม่ก็อยู่กับแฟนแค่นี้จะไปไหนก็ไม่ได้ พี่ก็เลยตัดสินใจทะเลาะกับแม่หนักมากจนแม่พี่ไล่ออกจากบ้านจนพี่แบบว่าอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆพี่ก็เลยออกมา ตอนนี้ก็เริ่มชีวิตที่จะต้องไปอยู่คนเดียวกับแฟน แล้วที่เราเพิ่งรู้จักกันได้ยังไม่ถึงปีเลย คือรู้จักกันปีนั่นแหละแต่เป็นคู่กันได้แค่คบกันเป็นแฟนได้แค่3-4 เดือนเอง ปัญหามันเริ่มหนักมาก
อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจ เฉียบพลัน
เฉียบพลันเลยใช่ไหม
มาอยู่กับแฟน
ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว
ไม่มีเวลาคิด โดนไล่ออกจากบ้านเลยแหละ
<laughs> โอ้โห
ไล่สุดๆเลยอาทิตย์หนึ่งก่อนที่พี่จะออกคือทะเลาะกันวันจันทร์พี่จะกลับวันเสาร์เพราะออกไม่ได้
เนาะ
เขาไม่ให้พี่กินข้าวในบ้านเลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ให้กินคือเขาทำกันกินเขาไม่เรียกเรากินนะ
ขนาดว่าเป็นลูกเป็นครอบครัวถึงขนาดนั้น
ใช่ตอนนั้นหนักมาก ทั้งพี่ชายพี่แกล้งพี่ต่างหากคือไม่คุยด้วยไม่ทำไมเหมือนเราเดินเหมือนเราเหมือนหมาในบ้านได้เลยเขากินกันไม่มันก็มีกับข้าวให้กินไงพี่ก็ต้องหากินเองแต่พี่ไม่เคยกินเงินพี่ก็ไม่มีนะมีอยู่น้อยเดี๋ยวพี่เก็บไว้ดังดีที่พี่มีตังเก็บไว้
อืม อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจก็มาแต่ตอนนั้นพี่มีเงินอยู่นิดเดียวพี่เหมือนว่าเป็นเฉียบพลันอยากให้มีตังค์มากกว่านี้หน่อยพี่เดิน
เอาตรงๆถ้าในกรณีที่น้องฟังอยู่นี้เนาะก็คือฝรั่งเนี่ยเข้าใจเราถึงณเวลานั้นด้วย
มันเป็นจุดที่เขารักเราด้วย แล้ว
อ๋อ
พี่จะบอกได้ว่าพี่ยังไม่รักเขาแต่ไม่มีทางเลือกแล้วอะ
อืม
คือมันต้องไป
แต่ว่าเราทำให้คือเหมือนกับเราทำให้ฝรั่งเห็นอีก ด้านหนึ่งของครอบครัวเราเลย
แล้วเขาก็เห็นด้วยว่า ทำไมปฏิกิริยาของแม่พี่กับพี่ชายถึงได้เป็นถึงขนาดนี้นี่รู้เออ
ปฏิกิริยาออกมาได้ชัดเจน
แล้วเขาก็มาทำแล้วแม่พี่มาหาว่าพี่ทำให้เขาอิจฉาอันนี้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่เป็นแฟนกับเขาผิดด้วยเหรอ
อื
เขามาชอบเราพี่ก็ให้โอกาสเขาเพราะว่าเราก็สนิทกันเพราะเราก็พี่ยังเรียกเขาน้าอยู่เรื่อยเลย
ม แฟนนะนะ
เพราะว่าเขาอายุมากกว่าเราเป็นรุ่นน้องแม่เราต้องเรียกน้า
<laughs> เออ อ่าใช
ถ้าเป็นญาติฝ่ายทางผู้ชายก็ต้องเรียกอาถูกป่ะทางนี้เขาเป็นพี่ก็เรียกน้า
่ โอ้
น้าตลอดเออ
เจ็บแสบพอควรนะเนี่ยถ้าพูดถึงตรงๆแล้วนะยิ่งเรามาอยู่ไกลบ้านแล้วทีเนี้ยมาอยู่กับครอบครัวแท้ๆเรายังเจออุปสรรคขนาดนั้นน่ะ
แล้วพี่ยังคิดอีกแล้วพี่ยังคิดตอนแรกพี่ไม่อยากมาเพราะพี่คิดว่าต้องมีปัญหากับแม่เห็นไหมพี่ถึงบอกว่าลังเลตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินลังเลตั้งแต่อยู่กับแม่ลังเลตั้งแต่เลือกแฟนนี่ก็ลังเลต้องมาเลือกชีวิตตัวเองอีก
อืม อืม เออ มันเจ็บมันเจ็บเลยนะเนี่ยสำหรับน้องเนี่ยไม่รู้จะไปอีท่าไหนเหมือนกันนะ
ร้องไห้ 13วัน 13ชั่วโมงในเครื่องบินร้องไห้ทั้งอาทิตย์เลยตอนออกจากบ้านแถมโดนไล่ออกมายังไล่ยังกับหมูกับหมาพี่ต้องขี่จักรยานไปเพราะว่ารถมันไม่พอต้องขี่จักรยานไป หิวข้าวจนขี่จักรยานไม่ได้พี่เดินพิงเดินเดินคู่กับจักรยานไปบ้านแฟนคิดดู
อืม เจ็บหนักเลย โอเค
ก็เหมือนว่า
เดี๋ยว
เรา
เราคุยกันต่ออีกคลิปหนึ่งป่ะ
ใช่
เพราะว่าคลิปนี้เอาว่าเจ็บๆมากๆเลยนะเนี่ยเอาตรงๆเลยจุกไหม
คลิปนี้ยาวมาก
จุกไหมกับตัวเอง
พูดตอนนี้พอกลับไปผมรู้สึกว่า ผ่านได้มาเยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะเยอะเก่งมากๆเก่งมาก
ผ่านเยอะ 23ตอนนั้นอายุ17ไปอยู่กับแฟนได้ก็ตอนอายุ20อะ
ๆอ
คือเราคบกันมาแล้วไงแล้วก็โดนไล่ออกไปตอนอายุ20นะ
ืม กับน้องๆยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ย18 19แล้วฉันจะทำตัวยังไงเนี่ย
เธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
ยังอยู่นู่นอยู่ <laughs> เออยังอยู่เมืองไทยอยู่เลยแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นช่างแล้วไงก็สบายหน่อย
เมืองไทย
<laughs> เราได้ฟังจากพี่ตั๊กนะคะได้เล่าเรื่องของการเป็นอยู่ที่นี่เนาะ มาอยู่กับแม่นะคะมาอาศัยเพื่ออะไรที่อยากจะได้ชีวิตก้าวหน้านะคะ ทั้งในด้านการเป็นอยู่และก็เปลี่ยน พื้นฐานชีวิตใหม่เลยพูดตรงๆเพราะว่า หนึ่งละเป็นลูกสาวนะคะลูกสาวคนเดียว แล้วก็มากับพี่ชายหนึ่งคนนะคะเพื่อจะมาเปลี่ยนชีวิตใหม่เพราะแม่ก็มีร้านเป็นของตัวเองที่เมืองนอกแล้วอยากจะให้ลูกนะคะมารับช่วงต่อหรือว่าประกอบกิจการร่วมกันนั่นเองแต่ไทยได้ละทุกคนชีวิตมันเปลี่ยนผันได้นะคะอย่าคิดว่าอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราตัดสินใจแล้วมันจะง่ายดายไปหมดทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะอย่างที่เกริ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะชีวิตมันจะเจ็บช้ำขนาดไหน รอฟังคลิปถัดไปทุกคนกำลังเดือดได้ที่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสว่างและก็พี่เขาด้วยนะคะทุกคนค่ะ ประสบการณ์จริงๆแล้วนะไม่ใช่แค่ว่าจากสาวสว่างโดยตรงนะคะแต่นี่เป็นการสัมภาษณ์สดๆเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ใครหลายท่านนะคะ อยากจะรู้ว่าประสบการณ์เมืองนอกเป็นยังไง อย่าลืมติดตามนะคะคลิปหน้ามันจะเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไว้รอชมกันค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ